อืม นี่ค่ะทุกคน กุ้งผัดพริกขี้หนูสวน วันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็คือกุ้งนะคะ วันนี้พี่แขกไปตลาดมาเจอกุ้งสดๆเนี่ย ก็เลยอยากจะมาทำเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ให้เพื่อนๆรับชมกันค่ะ อ่า วันนี้ก็มีวัตถุดิบเป็นกุ้งครึ่งโลนะคะ แกะปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เอาเส้นหลังแล้วก็ขี้เนี่ยออกให้เรียบร้อยค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดคั่วให้เรียบร้อย ปริมาณเนี่ยตามความชอบของเราได้เลยนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้ค่ะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อยเนาะ แล้วก็กระเทียมนะคะ วันนี้พี่แขกใช้กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ ประมาณหกกลีบค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงกันเลย ก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ของพี่แขกจะชอบออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเพิ่มแล้วก็ลดได้ตามความต้องการเลยนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อืม ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ อ่า น้ำเปล่าประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ จะชอบน้ำขลุกขลิกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปคลุกข้าวได้ ชิมก่อนนะคะ อืม อ่า แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มไป ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเสร็จ เราก็คนให้ส่วนผสมละลายเลย อ่า แล้วก็ ชิมรสได้นะคะทุกคน อืม โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมโขลกกระเทียมพริกกันเลยค่ะ อ่า กระเทียมพริก ประมาณ สามสิบเม็ดได้ อ่า แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ ก็ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะทุกคน เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอประมาณ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย อ่า เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมกันเลยนะคะ อ่า ร้อนเราก็ใส่เลย ก็ผัดให้เขาเหลืองหอมนะคะ อืม ส่วนอันนี้พริกที่เหลือเราชอบแซ่บๆ เราก็ใส่โขลกไปนะคะ เพราะว่าถ้าตำไว้ก่อนนานๆ พริกเขาก็จะดำนะคะ อยากให้สีสวยเดี๋ยวเราก็จะ ตำแค่พอ เขาบุบๆ อ่า ตอนนี้ก็เหลืองหอมแล้วนะคะ ก็เทกุ้งใส่ไปเลยนะคะ อ่า ก็ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆกลับนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันที่หัวเขาเนี่ยจะหลุดออกมานะคะ แล้วก็จะ เละนะคะ ไม่สวย <coughs> เราจะผัดให้เขาแค่ พอเปลี่ยนสีนะคะ ไม่ต้องถึงกับสุกนะคะทุกคน โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลย หอมกระเทียมพริก ได้กลิ่นนี้แล้วชวนหิวข้าวมากๆเลยค่ะทุกคน อืม อ่ะ ประมาณนี้เราก็ใส่น้ำปรุงของเราเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำปรุง อ่ะ ใส่น้ำปรุงเสร็จเราก็ เพิ่มพริกนะคะที่ <coughs> เราก็จะเพิ่มพริกนะคะ ที่เราตำบุบหยาบๆไว้เมื่อกี้นะคะ อ่า เพิ่มสีสันให้ จานโปรดของเรา อ่า อันนี้เราก็ เร่งไฟแรงได้นะคะ เราก็สามารถชิมได้นะคะทุกคน ถ้า เอ่อ ยัง ไม่ได้ที่นะคะ เรายังไม่ชอบก็เพิ่มน้ำปลาเพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ไปเลย ตักน้องเข้าใส่จานกัน นี่ โอ้ย นี่ค่ะทุกคนกุ้งผัดพริกขี้หนูสวน ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะทุกคนนี่ จานใหญ่ๆเลยได้ข้าวสวยร้อนๆ กุ้งมีความแบบเด้งนะคะ กุ้งสดมากค่ะวันนี้ ค่ะสำหรับวันนี้พี่แขกก็ขอตัวไปทานกุ้งตัวใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย